ตูดตูดพี่น้องตูด สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมัสสุขุสุขคนจากทางฝั่งไทยฝั่งลาวและทางต่างประเทศมาจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าวันนี้พามากินยำหอยแครงเผ็ดนรกแตกประสันพี่น้องจ้า หอย สิว่าตัวใหญ่กะใหญ่อยู่จ้าใหญ่สำหรับยุ่นี่พี่น้อง เพราะว่าไปสุเทือสิพี่ตัวน้อยๆหอยหอยนี่ไหมพี่น้องอืมอันนี้ก็ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึง หอย <laughs> เบาอีหยังมามาจ้ะแถมกุ้งมาน้ำจ้ะ มันอยาก <laughs> ไม่ได้กินหลายมือแล้ว ซิมกุ้งก่อนนะคะ <laughs> สับก็ อันนี้คือหอมดอง ไม่ค่อยกรอบ อืม อืมตัวนี้ตัวใหญ่กว่าหมูจ้ะ สดก่อน เอาสตอใส่น้ำ อืม น้ำยำแบบจุๆเลย หน่อไม้ขมๆอ่ะ ต้มเอง แซ่บมือ เบิ่งมือ ป้าเบิ่งจ้ะ พริกเน้นๆ กิโลนึงจ้ะ นี่เราไม่อยากกินหอยแครงอย่างนั้นสิพี่น้อง แกะไปได้มือมันมุนแบบนั้น อืมนี่ไหม แซ่บแห้ง อืมสตอ เอาพริกเข้าไป สตอมันแกะสดๆด้วยพี่น้อง เบอร์จะเป็นสูตรแบบที่เขาแกะแล้วไหม มา แซ่บนัว อืมน้ำลายแตก หยุดหอย